มาถึงตำบลไพรบึงนะคะ อย่างที่บอกตำบลไพรบึง เราให้โอกาสกับทุกคนนะคะ นี่คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ทำอาชีพอยู่ในชุมชน แล้วเราก็ให้พื้นที่นะคะ ในการที่จะออกมานำเสนอสินค้าแล้วก็ขายนะคะ นี่เป็นไม้กวาดนะคะที่ คุณแม่ทำเองเนาะแม่ทำเองที่อยู่ ในตำบลนะคะ ทนทานแข็งแรงมากเท่าที่ดูนะคะ กวาดวันนี้นะคะ อีก3 ปีน่าจะไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามันแข็งแรงมากนะคะสำหรับนี้60 บาทค่ะ ส่งเสริมผู้สูงอายุแล้วก็รู้สึกจะเป็นกลุ่มอาชีพในการส่งเสริมการรู้หนังสือของเราเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็วันนี้แม่มีอะไรมาขายนี่เผือก ใช่ไหมคะ เผือก20 บาทค่ะถุงหนึ่งนะคะ อันนี้เอาไปต้มรับรอง กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันเลยนะคะ แต่อร่อยค่ะคุณประโยชน์มากมายนะคะ อันนี้อุดหนุนส่งเสริมผู้สูงอายุได้นะคะ ต่อไปนี่เราไม่ค่อยเคยเห็นนะคะอันนี้คือ 20แต่คือข้าวเม่านะคะข้าวเม่าที่ เขาเรียกว่าแปรรูปแล้วเวลานั้นเราอาจจะไปใส่น้ำใช่ไหมแม่ใส่น้ำใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่มะพร้าวนะคะ สามารถที่จะกินได้นะคะ เดี๋ยวจะไปทดลองกินดูนะคะ กินแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเอาไปลองกินแล้วก็เดี๋ยวค่อยมานำเสนอว่ากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเอาอุดหนุนแม่ได้นะคะ อยู่ที่ตลาดสกรอำเภอไพรบึงของเรานะคะ
ครับผมครับพี่น้องได้บานหน้าที่นะครับ
อันนี้มาถึงสำโรงพลันอันนี้เขียนไว้เลยเนาะว่า
ทีมงานของโกตองซุปเปอร์ ครับรอบริการพี่น้องแฟนคลับกันอยู่นะครับ
เนี่ยนะละ 10 บาทนะจ๊ะ โอ้
บริการไปซื้อจากโลกของเก่าซื้อของใหม่
หากินยากเลยนี่บักสังเลยว่าคะ
ผู้ลังคนก็เอา
บักสังหรือมะสังเนาะ
พัตเตอร์ไปทิ้งไว้เลย
บักสัง
หาเงินมาหลุด
แล้วก็ อันนี้คือแพ็กเกจนี้10
ครับผม
บาท
หาเงินมาหลุดแล้วก็มาหลุด
10 บาทเนี่ยไปตำแจวเนาะ
บ่
ตำแจว
นะครับ
ต้มกบต้มปลาเพราะมันจะมีรสเปรี้ยวนะคะมะสังบักสังบักสัง
เสียดาย อาจจะเป็นเสียดายนะครับเพราะว่า ของรุ่นใหม่มันก็ สวย
โอ้ต้มเนื้อวัวก็ได
หรือว่าใส่งาน
้ โอ้ต้มน้องวัวด้วย อันนี้10 บาทค่ะแพ็กเกจนี้10 บาทมาดูอันนี้อะไรมัน
ลูกสาว นะครับ เชิญนะครับ จะเป็นตังไว้คน
ต้ม
พัตเตอร์เป็นตังไว้ทั้งเราคน
ลดราคาจากพลันมันต้มอันนี้คือ
เกิดทั้งหัวเกิดหา
10 บาทนะคะ พร้อมกินเลยค่ะ แกะกินนี่ก็ได้เลยจ่ายตังค์รับมันไปแล้วก็กินนะ
เอาหาทางไปหยอกคน เป็นที่ตังนะครับมาได้มาตีตังเนาะ
ตอนนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มีอะไรอีก
ครับโลกของเก่าสื่อของใหม่เอามาเลยครับ
กะเพรา
ทีมงานของโกตองซุปเปอร์
เท่าไหร่กะเพรา
นะครับทีมงานมีเพชรบูรณ์จะมี 20
กะเพรา 5 บาทนะคะอินทรีย์อันนี้เอาไปผัดแล้วแบบรับรองได้ผัดกะเพราจริงๆนะคะ ที่ไม่ใช่ผัดถั่วนะคะมีอะไรอีก ตะไคร้ตะไคร้เท่าไหร่คะ10 บาทใช่ไหมคะต้มยำทำแกง 10 บาท
ดูกันเลยพี่น้องทางเงินทางทองนะครับ ทางร่องทางฟ้า
นี่อันนี้ของที่อยู่ใน ในบ้านในชุมชนเราเราให้โอกาสในการที่จะนำเสนอนะคะ
เพราะว่าจะเป็นน้ำหนักตัวเลยตัวไล่ ไล่เลยก็หน่อยว่าไงก็ได้นะครับมาเลือกเบิ่งเด้อ
อันนี้แพ็กเกจ 10 บาท 5 บาทต่อไปขนมต๊อก
ครับว่า
โต๊ะต้ม
นะครับ ของเท่บนนะครับ
ขนมตดหมา
บอกให้บอกให้
ใคร
นะครับเป็น
ใคร
เป็นจัมโบ้
อยากแก้แค้นตดใส่นะคะตดหมานะคะซื้อไปกินได้นะคะนี่ขนมตดหมา 20 บาทได้ตั้ง 4 แพ็กเกจเลยนะคะ
ตัวละมันก็มีนะครับ นะครับ ก๋วยเตี๋ยว นะครับเป็น ที่เขามาแวะเขามาโหลดนะครับพี่น้องต้องการเนาะ
ไม่ต้องรอแล้วนี่อะไร
ติดต่อสอบถามก็ได้นะครับเด้อ
โอ้กุจี
ของแจก
กุจีคั่วพร้อมทานเท่าไหร่ 20 หรอ
ว่าจะเป็นพวกสบู่ยาสีฟันเ
เอา10 บาทหากินยากมากนะคะกุจีมันจะอยู่ในกองขี้ควาย
สครับบอกมาครับก็ได้นะครับพี่น้องเด้อ
ใครอยากได้โมเมนต์กิน
มาเลือกกันได้นะครับไปชอบทุกก้อน
กุจีอยู่ในกองขี้ควายใช่เลยนี่ค่ะเหลือแค่2ถุงเท่านั้นนะคะ10 บาท
สีคาโล่ ไนกี้นะครับมาความสะอาด
มีอะไรแปลกๆเราก็จะนำมาขายนำมาเสนออันเนี้ย
หรือว่าสบู่ยักษ์นะครับสบู่ขโมย
แล้วต่อไป
แวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับ
นี่น้ำนมข้าวกล้องนอกใช่ไหมคะ
จากนกแก้วไก่นกแก้ว นะครับจากซีเรียสนะครับรสหวาน
โอ้ข้าวอินทรีย์นี่ทำจากข้าวอินทรีย์นะคะ
โอ้เดือดนะครับสบู่ ทองนะครับสบู่มะขาม
คนเป็นความดันเบาหวานทานแล้วก็แบบมันก็ไม่หวานจัดเกินไปใช่ไหมคะ
สารพัดสบู่มาเลยนะครับ แวะเข้ามานะครับพี่น้อง ที่นะครับ มาเลือกกันนะครับเด้อ
อันนี้รสชาเขียวมีรสอะไรบ้างคะ
ไปเชิญครับมาเลือกกันก่อน สีเหลืองสีขาวสีชมพู
อ๋อ เขย่าขวดแล้วก็กิน
สีเขียวแบบนี้นะครับเข้ามาเลือกได้นะครับ
มันบอกให้พอกินก่อน ถ้าเป็นอะไรไปก็ดูกันเด้อ
เป็นยังไงบ้างคะไม่ต้อง
อ๋อ อร่อยเพราะสัปดาห์ที่แล้วก็คือคุณนี่คุณลูกค้าประจำเพราะว่าที่กินเพราะว่าคุณประโยชน์นะคะ
สุขภาพค่ะ
ค่ะพรีเมียมพรีเมียม
สำหรับคนที่ตามัวตาฟางนี่กินแล้วจากตาแบบเหมือนหนูนี่ตอนแรกน่ะตาแบบว่าถ้าไม่ใส่แว่นตาเนี่ยจะ
อ่า อ๋อตาฝ้าฟางแต่กินแล้วแก้ปัญหาได้
ใช่ค่ะ จะถ้าไม่ใส่แว่นตาเนี่ยจะอ่านหนังสือจับอันนี้ไม่ได้จับโทรศัพท์ไม่ได้ต้องใส่แว่นแต่
อ่า
พอมากินตัวนี้นะยอมรับว่า
อ๋อ
แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ปวดแข้งปวด
อ๋อปวดแข้งปวดขาด้วยนะคะ